ทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนหาเงินในความลับที่ แบบ แนบเนียนมากเดี๋ยวเราพาไปหากันมีสามที่นะ ไปดูกันเลย ที่แรกเราก็จะมาตรงนี้เลยเนาะ นี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อีกอีกข้างบนหนึ่ง ใช่ปะ นี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้เอาได้ด้วยสามพันบาท สามพันเยนเออพูดผิด อีกที่หนึ่ง ก็คือจุดนี้เลยนี่จุดนี้เลยนะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ บางคนอาจจะเคยมาบางคนก็ไม่ได้เคยมานะ เหลือที่สุดท้าย นี่เราได้เงินมาแล้วที่สุดท้ายก็ไปดูกันเลย ก็มาที่สวนสนุกเลยเนาะนี่ ตรงนู้นเลยขึ้นข้างบนอะขึ้นข้างบนมันเป็นที่รถไฟเหาะนะ นี่ตรงนี้ ง่ายมากทุกคน ง่ายมากเลย ทำให้ผมตรงก่อนโอเค นี่ก็จบไปแล้วนะทุกคนเอ้ยยังไม่จบเดี๋ยวเราสอนทำอันนั้นให้อีกอย่างยังไม่จบนะแถมหนึ่งอย่าง นี่ ไปเลย นี่นะทุกคนตรงนี้เลย เหมือนเราเคยสอนไปแล้วเลยปะ นะขอพรตรงนี้ แล้วเราไปดูนี้ที่นี่กันสวนสนุก มันโดนแล้วมันจะไม่ตายนะทุกคนใครเคยทำแล้วบ้าง เราก็เหมือนเคยรีวิวไปแล้วนะนะ ไปแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน คันนี้เลยดูนะดูนะ เนี่ยดูเลือดสิทุกคนมันไม่ มันไม่เป็นอะไรเลยแต่ถ้าโดนครั้งที่สองคือตายเลยแน่ เนี่ยไม่เลือดไม่ลดเลยสักนิดหน่อยเออ ก็จบกันไปแล้วนะทุกคนก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคนบ๊าย